กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะใครสนใจลงโฆษณาก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะคะ เอ่อเป็นดราม่าซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเงียบแล้วนะเกี่ยวกับกรณีของปอยตรีชฎานะคะกับดราม่าคำว่าคุณใช่ไหมฮะซึ่งทางธนาคารไทยพาณิชย์เขาก็ออกมายอมรับแล้วว่ามันผิดที่การคีย์ข้อมูลนะฮะซึ่งแต่ว่าเจ้าตัวสาวปอยตรีชฎาตอนนี้ก็วางตัวเหนือดราม่าไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเธอไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะเธอบินลัดฟ้าไปงานคาเทียที่ประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะคะ ก็ไปกับสามีของเธอนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวแม่มารดาของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนสำหรับปอยตรีชฎานะคะล่าสุดเจ้าตัวก็บินลัดฟ้าก็บินไปหลายวันแล้วอันนี้คลิปนี้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะไปที่งานคาเทียที่จัดที่โอเปร่าเฮาส์นะคะที่เมืองซิดนีย์นะคะออสเตรเลียนั่นเองซึ่งสาวปอยก็ได้ออกมาโพสต์คลิปที่เจ้าตัวได้ควงสามีนะคะอย่างพี่โอ๊คนะคะไปร่วมงานนะคะได้นำเอาภาพถ่ายบรรยากาศความหรูหราตระการตานะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยการเดินพรมแดงแล้วก็โมเมนต์ต่างๆกระทบไหล่เซเลบริตี้ชาวออสซี่เนี่ยนะคะมาฝากบรรดาแฟนคลับด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ดูสายตาเรียกรอยยิ้มได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะหวานสวยละมุนถ้าใครไม่รู้ก็นึกว่าเป็นดาราจากประเทศจีนนะคะเพราะว่าเธอสวยมากเลยทีเดียวนะคะนึกว่าเธอเป็นนางงามนางงามเป็นดารามาจากเมืองจีนมาจากฮ่องกงนะคะแต่จริงๆเธอเป็นสาวไทยสาวใต้นะคะล่าสุดนะคะสามีของเธอก็คือโอ๊คนะคะที่ต่างฝ่ายก็ต่างคอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนะคะแถมยังเปิดโหมดมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราไปชมภาพดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะขอภาพขอขึ้นค่ะขอภาพขึ้นด้วยนะคะภาพใหญ่เลยค่ะรันขอภาพใหญ่นะคะ ขอภาพใหญ่ค่ะเออนะคะ นะคะสามีเธอนะคะโอ๊คนะคะก็ไปกับสามีนะคะเออนะคะเป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดตระกูลหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตนะคะนั่นก็คือตระกูลหงหยกนะคะกับปอยตรีชฎานะคะซึ่งเธอก็ไม่ได้สนดราม่านะคะเออนะคะเธอก็ไปของเธอไปนะคะคำว่าคุณเคินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าต้องมีเงินในบัญชีประมาณห้าสิบล้านจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ห้าสิบล้านถึงจะใช้คำว่าคุณได้อันนี้เราไม่แน่ใจนะ อันนี้เราไม่แน่ใจกระแสข่าวมันก็มาหลากหลายทางนะคะบางคนเขาก็ลือกันว่าบางคนเขาก็สงสัยกันว่าเธอต้องมีฝากเงินได้เยอะไม่งั้นเธอก็เปลี่ยนไม่ได้นะคะแต่หลายคนก็มองว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาคุณเหมือนกันไม่ได้นะคะอ่ะมาที่ข่าวพี่ปิ่นเก็จมณีนะคะตอนนี้ด้วยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเธอโสดนะคะแล้วก็ก็ถามลูกๆแล้วลูกๆก็ไม่อนุญาตให้เธอมีแฟนใหม่นะคะนับว่าเป็นคุณแม่ลูกสามที่นะคะลูกชายโตเป็นหนุ่มกันแล้วสำหรับปิ่นเก็จมณีนะคะที่ยังคงสาวสวยแล้วก็ทรงเสน่ห์อยู่นะคะตอนนี้อยู่ในสถานะโสดนะคะมาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่แม่ปิ่นก็ออกปากว่าลูกชายเนี่ยไม่อยากให้คุณแม่เนี่ยมีแฟนใหม่นะคะเพราะสาเหตุและก็เหตุผลดังกล่าวนะคะโดยแม่ปิ่นก็เปิดใจว่าตอนนี้มีความสุขมีอิสระนะคะอยากทำอะไรก็ทำไม่คิดว่าเรื่องของการมีแฟนใหม่ใดๆนะคะแต่ในอนาคตก็ไม่อาจทราบได้นะคะแต่ลูกชายทั้งสามคนเนี่ยก็ คงไม่อนุญาตเพราะลูกๆเนี่ยติดแม่หวงแม่มากแล้วก็รักแม่มากแถมยังบอกอีกว่า แม่ตามผู้ชายไม่ทันหรอกนะคะอืมนะคะเอานี้อันนี้ลูกสอนแม่นะคะอืมนะคะซึ่งตอนนี้ล่าสุดในลูกชายคนโตก็เปิดตัวแฟนใหม่แล้วเนาะ ลูกชายคนโตก็เปิดตัวแฟนใหม่นะคะแต่ห้ามแม่มีแฟนใหม่นะคะตัวเองเปิดตัวแฟนใหม่แต่ห้ามแม่มีแฟนใหม่นะคะอ่ะนะคะ ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขานะคะเกิดมามีลูกชายหล่อนะคะ มาอีกหนึ่งข่าวนะคะทีมงานฝ่าดราม่าชี้แจงปมใหม่ดาวิกาไม่เหมาะนะคะบทท้าวศรีสุดาจันทร์อันนี้เป็นข่าวเกิดขึ้นนะคะ ร้อนแรงตั้งแต่เปิดตัวอย่างตัวอย่าง teaser กันเลยทีเดียวสำหรับโปรเจกต์ซีรีส์ฟอร์มยักษ์นะคะของช่อง ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะอย่างแม่แม่อะไรนะ แม่หยัวเหรอคะที่นำแสดงโดยใหม่ดาวิกาโฮเน่ถ่ายทอดเรื่องราวแรงบันดาลใจแล้วก็เรื่องจริงในประวัติศาสตร์นะคะของท้าวศรีสุดาจันทร์สตรีหนึ่งเดียวที่มีอำนาจเหนือบัลลังก์อยุธยานั่นเองคุณผู้ชมนะคะเออนะคะอย่างไรก็ตามนะคะมีเสียงชื่นชมแล้วก็ กึกก้องแต่ก็มีเสียงบางส่วนเนี่ยก็บอกบอกว่าใหม่ดาวิกาไม่เหมาะสมกับบทดังกล่าวเพราะรูปร่างที่ผอมเกินไปนะคะไม่มี มาดนางพญานะคะเมื่อเปรียบเทียบกับบทคนเก่าอย่างใหม่เจริญปุระหรือพี่ใหม่ที่เล่นนะคะเป็นท้าวศรีสุดาจันทร์ในเมื่อไหร่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะน่าจะเกิดยี่สิบปีที่แล้วนะคะท้าวศรีสุดาจันทร์ที่พี่ใหม่เล่นมาก่อนไว้นะคะ เออนะคะอย่างไรก็ตามนะทางทีมงานก็ออกมาฝากกระแสดราม่าดังกล่าวยืนยันว่าสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยเหมาะสมกับบทนี้แล้วก็คือบทท้าวศรีสุดาจันทร์สงสารใหม่ดาวิกานะคะกับนะคะอะไรอะท่า พับเป็ดนี้ที่สุด ท่านี้เหรอ อ๋อท่าถวายตัวเหรอ ท่า พับเป็ดเหรอ เหรอเพราะนอกจากน้องจะต้องนะคะนอนอ่าต้องปวดร้าวหลังเป็นเวลานานเนี่ยนะคะน้องก็ยังได้รับแผลจากนะคะชุดนะคะมาลัยถวายตัวนี้ด้วยเวเวลาดาดาวอะไรอะดาวินะคะพับตัวลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าเขาบอกว่าบาดผิวน้องนะคะเป็นร่องลึกนะคะตามแรงกระแทกของพื้นนะคะที่มีมีเลือดซึมนะคะโดยเฉพาะอันที่คล้องตัวของน้องด้วยเช่นเดียวกันแถมนะคะอันอื่นๆก็มีร่องรอยของการเสียดสีของผิวของน้องจนเป็นรอยแดงไปหมดนะคะพี่ดูออกว่าน้องเนี่ยมีอาการเจ็บนะคะแต่สิ่งที่ได้ยินจากปากน้องก็คือหนูเจ็บนิดหน่อยค่ะหนูชิวมากค่ะนะคะ ผิวหนูคงจะบางมากนะคะมันเป็นมันเลยเป็นแผลง่ายนะคะแต่แค่นี้ก็หายค่ะพี่นะคะ คือไม่มีงองแงนะคะเออไม่มียอมแพ้นะคะสู้นะลูกนะคะโดยสาวใหม่ดาวิกาก็พี่อย่าบอกว่าลูกเหมาะที่จะเป็นแม่หยัวที่สุดแล้วลูกนะคะอืมก็คือ อ๋อก็คือผ้าท่านี้ใช่ไหมอ๋อเครื่องประดงเครื่องประดับทุกอย่างมันก็จะไปบาดตัวไง มันจะไปบาดตัวไง อ๋อเหรออืมเขาเล่นช่องวันเหรอ อืมเหรอคะ อ๋อ นี่เหรออ๋อ เขาบอกว่าผอมไปใช่ไหม ผอมไปใช่ไหม แต่มันก็ไม่มีอะไรวัดเพราะว่าท้าวศรีสุดาจันทร์รูปร่างยังไงเพราะมันไม่มีรูปอ่ะมันไม่มีรูปถ่ายอ่ะ แมวก็ไม่รู้ว่าอวบหรือผอมอ่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณไม่มีนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ